ว้าว ดูอุปกรณ์พวกนี้สิ เท่จังเลยอะอยากซื้อทั้งหมดเลยอะเครื่องดูดฝุ่นใหม่ก็น่าใช้ อะไรอะ ฉันหิว ฉันหิว เดี๋ยว ไม่ เป็นไปไม่ได้ สงสัยคิดไปเองมั้ง ลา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  ฉันไม่ชอบถุงเท้าเหม็นๆเลย โอเค ฉันมั่นใจว่าฉันได้ยินแน่ๆเฮ้ย เร็ว มาเต้นกัน ถอยไปนะ อู้ ไม่เป็นไร ฉันจัดการเอง งามงามงาม ขออีก ฉันต้องออกไปจากที่นี่ อะไรเนี่ย จะไปแล้วเหรอ ฉันลดราคานะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ อะไรอีกเนี่ย เฮ้ย ตากพัดลมหน่อยไหม นี่มันแปลกมากเลยอ่ะ ฮะฉันฝันไปเหรอ เปล่า มาสนุกกัน โอ้เย่ซื้อฉันสิ รู้ไหมพวกเธอน่าสนใจมาก แต่ฉันพากลับบ้านทุกคนไม่ได้นะ ก็ได้ พาไปก็ได้ มาเพิ่มความเปล่งประกายให้ผมกันหน่อย ชอบเจ้าเครื่องนี้จังเลยอ่ะ ผมฉันจะได้ดูดีตลอด แถมใช้งานง่ายด้วย หุยน่ารักจังเลยอ่ะ เพิ่มอีกนิดแล้วกัน ฉันทำมันได้ทั้งวันเลยอ่ะ ฉันด้วย ผมเธอกลิ่นหอมจัง เธอใช้แชมพูกลิ่นอะไรอ่ะ ฉันรู้สึกสุดยอดเลย น่าทึ่งไปเลย เธอต้องสวยแน่ๆ ขอบใจ ถ้าไม่มีเธออ่ะ ฉันไม่สวยแน่ ที่สุดท้ายแล้ว ขอบคุณนะเพื่อน ฉันรู้สึกสวยจัง เราต่างก็ต้องการความวิงวับในชีวิตกันทั้งนั้น เอ้า ไงคะพ่อ ว้าว ดูลูกสิ สวยจริงๆเลย มาเหอะอาหารเสร็จแล้ว นึกอะไรดีๆออกแล้ว หนูจะแปลงโฉมให้พ่อ ไม่ตลกนะลูก โหนะคะ ต้องสนุกแน่ๆเลย มาลุยกันเลย พ่อกลัวเหรอคะ เปล่า พ่อไม่ได้อยากทำอ่ะ โดนซะ ฮะ ลูกไม่รู้หรอกว่าพ่อแก่ๆก็เคลื่อนไหวแบบนี้ได้ด้วย สนุกจัง อยู่เฉยๆสิคะ ว้าว เกือบไปแล้ว เดี๋ยว โดนซะแล้วเหรอ ว้าว พ่อดูดีมากเลยอะเราทำได้ แคลร์เลิกวุ่นวายได้แล้ว ตั้งสติหน่อย โทษนะคะ หนูคงแค่ฝันกลางวัน ดูพ่อสิ พ่อดูดีนะคะ ฝีมือดีนะเรา ฉันดูตลกเป็นบ้าเลย เฮ้ย นาโอมิ ช่วยฉันหน่อยดิ นั่นฟลามิงโก้เหรอ เพื่อนใหม่ฉันเองหูมันน่ารักจัง ขนนุ่มลื่นจังเลยโอ้ยชอบจังเลย เยี่ยม เอาอีก ฉันไม่เคยเบื่อเลย ใช่เลย ตรงจุด เธอโชคดีจัง เราต้องไปละ บาย บาย เจอกันนะ ฉันหิวแล้วล่ะ ได้เวลากินขนมละ ของโปรดฉันเลย รสชาติดีมากๆ ไม่ต้องห่วง ฉันไม่ลืมเธอหรอก อาปากกว้างๆ หวังว่าจะชอบนะ อร่อยจัง ฉันต้องการอีก อร่อยไหมเธอกินเพิ่มได้นะอ๋อกินเก่งนะเนี่ย อร่อยมาก โอ้โอ้ฉันว่าฉันปวดอึอย่าปล่อยบนโต๊ะนะ ฉันไม่อยากเช็ดอึฟลามิงโก้อะชักโครกเธออยู่ไหนอะไม่นะฉันลืมไว้ที่บ้าน เดี๋ยวจะไปโรงเรียนสายแล้ว เร็ว เราต้องไปแล้วล่ะ โอ้ยไม่อยากเชื่อเลยว่าจะลืมอ่ะ โทษทีนะ ขอเวลาแป๊บหนึ่ง โทษทีมันเป็นเรื่องฉุกเฉินน่ะ เธอเป็นอะไรอ่ะ ฮี่ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ เร็วแคลร์ ฉันต้องไปหาชักโครก น่าจะมีแถวๆนี้นะ ต้องรีบแล้ว ไปปล่อยหลังพุ่มไม้ก็ได้ เข้าตาจนไม่มีทางเลือกแล้วล่ะ อะไรเนี่ย ไม่มีชักโครกตรงนี้เหรอ มันน่าจะมีแอ่งน้ำขนาดใหญ่ตรงนี้สิ ตรงนั้นอะไรอะ ในที่สุด มันล็อก เร็ว ให้ฉันเข้าไป เกมนี้สนุกจริงๆเลย ไม่มีเวลาแล้วนะ ทำไมเข้านานจังอะให้ฉันเข้าไปเหอะ สายไปแล้ว มีใครมีไม้ถูพื้นไหมคะ น่าอายสุดๆเลยอะ ถ้ามันต้องปล่อยก็ต้องปล่อยเลยนะ มาแล้ว หวังว่าจะยังไม่สายไปนะ โอ้ แย่แล้ว มาทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นดีกว่า เราจะปฏิเสธสิ่งที่เห็นทั้งหมด ทำเท่ไว้ หนังสือนี่น่าสนใจจัง หมดคาบแล้ว เจอกันนะ ทีนี้ฉันก็สนุกได้แล้ว โอ้เย่วู้ฮู้ AirPods ฉัน bye bye ยายทุ่ม ฉันไปละ ฮะ กลับมานะ จับฉันสิ จับไม่ได้แน่ๆ อย่าให้ฉันต้องวิ่งไล่แกนะ อิสระ อิสระแสนหวาน ไม่ อย่าไป โอ้เดี๋ยว ไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย อย่าเร็วเกินสิ โอ้ อะไรเนี่ย โดดขึ้นมาสิ อยู่ใกล้มากเลยอะ มันนี่เดี๋ยวนี้ เกือบจับได้แล้ว นานา ไปดีกว่าฉัน ทีนี้มันไปไหนแล้วอะฉันมั่นใจว่าเพิ่งเห็นมันเองนะ อย่าบอกนะว่าคลาดกัน ไม่เอาดิ ฉันต้องการมันนะ โอ้ยหายไปแล้วสินะ <laughs> ฉันซ่อนสำเร็จ เกือบไปแล้วเชียว เธอคงไม่เห็นหรอกมั้ง เดี๋ยว นั่นมัน ไปดีกว่า สงสัยหลอนไปหมดแล้วฉัน ไม่ยอมแพ้หรอกนะ มีใครเห็น AirPods ฉันไหม ฉันคิดถึงมันมากเลยอ่ะ ช่วยฉันด้วย มีใครเห็นเจ้าของฉันไหม เฮ้คุณ ทางนี้ ฉันต้องดึงความสนใจเธอ อะไรอ่ะ โอ้ AirPods ฉัน เธอมาแล้ว ฉัน happy จังเลย รู้สึกดีจัง อย่างน้อยฉันก็มีเธอ มา ฉันไม่ต้องการคนอื่นแล้ว ลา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  ยากจังเลยแฮะ เมื่อไหร่จะหมดคาบสักทีนะ แต่ฉันก็ทำงานเสร็จแล้วอะทีนี้ก็กลับบ้านได้ละ เจอกันนะ ฮะ อีขยะแขยง ดูนั่นดิเบลเริ่มเลยอะ ฮะ เธอว่าไงนะ เดี๋ยวมีอะไรอยู่ข้างหลังหรือเปล่า ไม่เห็นรู้สึกเลย เดี๋ยว นั่นมันสิวเหรอ ไหนขอดูหน่อย ไม่เห็นอะไรเลยอะ ต้องลองหามุมดีๆสิ ไม่เห็นน่ะ โอ้น่าหงุดหงิดจัง บางทีน่าจะใช้มือถือได้ อย่านะ ฉันพูดจริงนะกระเพาะฉันไม่ดีอะ สิวจะทำให้ฉันอยากอ้วก นี่น่าจะช่วยได้นะ เราปล่อยผ่านไปไม่ได้เหรอ แค่ถ่ายรูปนิดหน่อยเอง ข้างหลังนั่นเป็นไงบ้างอะขยะแขยงใช่ไหมฉันไม่อยากเห็นมันแล้ว ฉันลืมมันไม่ลงแน่ๆ ฉันต้องเก็บไปฝันแน่เลย พอเหอะไม่ไหวแล้ว บายโลกที่โหดร้าย โอ้เจ็บจัง ทำอะไรลงไป มือถือฉันเป็นไรไหมนะ หวังว่าจะไม่แตกล่ะโอ้ยมันไม่เป็นไร ไหนขอดูสิวหน่อย ไม่ เดี๋ยว เธอเห็นนี่ไหม เขาทำอย่างนี้ทำไมเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้ข้อความเข้า เขาคิดอะไรอยู่อะสิวไม่เบิ่มเลย เป็นชาที่อร่อยจริงๆ โหหมาไม่เคยลืมยายของเขาเลย ลืมบ้างก็ดีนะ นี่คือการเอาคืน ไม่ดีแล้ว ฉันทำไงดีอะ ชีวิตฉันจบเหแล้ว ไม่ อะไรเหรอ ฉันได้ข้อความของนาย ไม่ต้องมาย้ำเลย มันไม่ได้แย่นะ เห็นไหม ว้าว เรามีสิวเหมือนกัน ใช่แล้ว เรามีสิ่งที่เหมือนกันมากๆ หวานฉ่ำเว่อร์ บางทีทุกอย่างน่าจะกำลังดีขึ้น มาฉันคิดอะไรออกแล้ว เยี่ยม รู้สึกดีจัง ออกมาเพียบเลย เธอทำให้ฉันมีความสุขละ ในที่สุดก็ทำงานเสร็จสักที ว้าว ยินดีที่ได้เจอเธอนะจูลี่ ก็ดีนะ หวังว่า อึดอัดนิดๆแฮะ ฉันขอเปิดแอร์หน่อยนะ เดี๋ยวฉันช่วยเธออีกแรงเอง พัดนั่นแรงเกิน มาพัดให้ ขอบใจ ไม่เป็นไร เข็มขัดนิรภัย ขับรถโดยไม่คาดเข็มขัดในผิดกฎหมายนะ ปลอดภัยไว้ก่อน ปลอดภัยไว้ก่อน เข้าใจแล้ว พร้อมยัง โอเค ไปกันเถอะ เปิดเพลงหน่อยเนอะ ชอบเพลงเม็กซิกันไหมจูลี่ วู้ฮู้เย่มาสนุกกัน เอาเลย ดังอีก ดังอีก เย่มาสนุกกัน นี่มันเจ๋งไปเลย วู้ฮู้ เออแมวมาทำอะไรตรงนี้เกือบชนแล้วอะ ฮะ จะหลบไปดีๆไหมวิสเกอร์ ใช่แล้วหลบไปเลยเจ้าเหมียว เฮ้ยทำไมต้องพูดใส่โทรโข่งด้วยอะ ตอนนี้ขอขับรถแบบสงบๆได้ไหม ไม่มีแมวแล้วใช่ไหม เฮ้ยฉันเห็นที่จอดแล้ว นั่นที่ของฉันที่รัก เดี๋ยวเรากำลังถอยทุกคน ค่อยๆค่อยๆ เรายังถอยไม่เสร็จ ใกล้เสร็จแล้ว เธอแน่ใจนะจูลี่ เราโอเค โอเคทีนี้ก็ถอยต่อช้าๆโอเคพอละหยุดได้ ขอบใจที่ช่วยนะ แล้วฉันนึกว่าจอดชิดมุมแล้วนะเนี่ย สงสัยต้องลองใหม่แฮะ ตอนนี้เล็บของฉันยาวมากชอบจังเอามาเคาะให้มีเสียงได้โดยเฉพาะถ้าเอามาเคาะแก้วว่าไงโทรศัพท์วันนี้เป็นไงบ้างเอาละส่งข้อความดีกว่า โอ้ยหยุดอย่าจิ้ม โอ้ยไม่ชอบเลย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับโทรศัพท์ฉันเนี่ย เรื่องแปลกๆกำลังเกิดขึ้นโทรศัพท์ของฉันกลายเป็นคนไปแล้ว ไงฉันชื่อจูลี่ ตอนนี้เธอเป็นคนแล้วสินะใช่แต่ฉันยังมีปุ่มอยู่นะ ชอบการช้อปปิ้งที่สุดเลย เดี๋ยวโอ้ไม่โทรศัพท์ฉันอยู่ไหนอะบางทีอาจจะอยู่ในถุงพวกนี้ ไม่ทำหายแน่เลย เดี๋ยวฉันว่าอยู่นี่แน่ๆเลย โอ้ยอยู่ไหนกันเนี่ย โทรศัพท์ อยู่ที่ไหนกันน่ะ เดี๋ยวนะตอนฉันอยู่ในรถมันก็ยังอยู่นี่นาไปช็อปกับเธอนี่สนุกจังเลยจูลี่ โอ้บายคิดว่านะ ฉันลืมเขาไว้ในรถ เฮ้ยหวีฉันหวีผมให้ดูดีได้นะ ว้าวผมนี่เจ๋งจังแฮะ ใช่ได้เวลาฟังเพลงแล้ว โอ้ไคลี่ส่งข้อความมาโอ้ไม่สั่นไปหมด ว้าว เธอส่งข้อความมาเพียบเลยอะ โอ้ไม่ โอ้ไม่ ไคลี่เริ่มเป็นห่วงแล้ว ฉันไม่อยากอยู่ในรถอีกต่อไปแล้ว อยากให้มีคนมาช่วยพาฉันออกไปอะ โทรศัพท์ โทรศัพท์ โอ้ค่อยยังชั่ว ฉันขอโทษ เดี๋ยวฉันจะพาเธอออกมานะ โอ้ดีใจจังที่เจอเธอ โทรศัพท์ โทรศัพท์ ไม่เป็นไรนะ สายชาร์จ ตอนนี้ต้องหาแหล่งพลังงาน โอ้แอปเปิลน่าจะใช้ได้นะ เร็วเข้าโทรศัพท์ฟื้นสิ โอ้ไง จูลี่ ฉันขอโทษนะ โทรศัพท์ เธอนอนชาร์จไปนะ เอาล่ะ วันนี้มาถึงแล้ว โทรศัพท์ ฉันอยากให้เธอช่วยอ่ะ ช่วยส่งคำเชิญให้ฉันได้ไหม เยี่ยม ขอบใจ ไปได้ละ ไง ฉันมีข้อความถึงคุณ อ้าวนี่ บายฮู นี่ก็คนต่อไป ไง หวัดดี เกิดอะไรขึ้นอ่ะ มีข้อความถึงคุณ ไง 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 คุณ ข้อความ คุณ ไง ข้อความ คุณ ไง เข้าใจละ ขอบใจ บาย ไงคุณ ข้อความไง อะไรนะ โอ้ปาร์ตี้คืนนี้ เยี่ยมเลย ว้าว นายประหลาดแฮะ รีบกลับไปเลย บาย ไง บาย โทรศัพท์กลับมาแล้วเหรอ โอ้ เธอดูแย่นะ เป็นไรไหมอ่ะ ใช่ ไม่เป็นไรอ่ะ แค่เหนื่อยอ่ะ <laughs> มันแปลกหน่อยๆแฮะ โอ้ รีบเข้ามาเถอะ ไง โทรศัพท์ของฉันมีปัญหา คุณช่วยได้ไหม โอ้ แน่นอนสิ ฉันซ่อมเขาได้ทันทีเลย โอ้เขายังชั่ว มาเร็วโทรศัพท์ สาวสวยคนนี้ช่วยเธอได้ ว้าว ใช่ ดูแย่ใช่เล่นเลยนะ โอเค มาเริ่มทำงานกันเลย ไม่ต้องห่วง ไม่เจ็บหรอก ปัญหาเยอะเลยนะเนี่ย เอาล่ะ ตอนนี้รู้สึกเป็นไงบ้าง ฉันรู้สึกดี ดี โอ้ คุณพระคุณเจ้า มันค่อนข้างจะหนักไปหน่อยสำหรับฉัน เธอรู้สึกเป็นไงบ้างอะโทรศัพท์ เฮ้ยยังแย่อยู่หรอ เอาล่ะ ฉันต้องตัดสินใจ Yes perfect ไปเลย ฮู้เร็วจังเลยแฮะ ได้เวลาเปิดกล่องแล้ว ใคร ใครน่ะไงจูลี่ โอ้นั่นใครอ่ะ ฉันเป็นของจูลี่ โทรศัพท์ของจูลี่ รู้แล้วว่าทำไมเธอถึงอยากได้โทรศัพท์ใหม่อย่างฉัน ฉันดีใจจังที่มีเธอโทรศัพท์ใหม่ Perfect ฉันนี่ดูดีจัง ฉันควรเติมอะไรอีกไหมนะ ไม่อ่ะ ดูดีแล้ว เฮ้ย เธอรู้ว่าเธอต้องการกากเพชร เชื่อฉัน ให้เปล่งประกายสักหน่อย โอเค อีกสักหน่อยคงไม่เป็นไรโอ้มันดูสวยจัง แต่แค่นิดเดียว โอเค เอาละนะ นี่ไง กำลังดีเลย เย้ กากเพชร เธอรู้ว่าเธออยากเติมอีก เร็วเข้า มันดึงดูดความสนใจคนอื่นได้แน่ๆ โอ้ไม่รู้สิ เอาอีกเหรอ จริงดิ ใช่ เติมกากเพชรอีก แต่มันเต็มไปหมดแล้วนะ โอเค โอเค อีกหน่อยก็ได้ โอ้ใช่ เริ่มดูดีขึ้นแล้ว มันเยอะไปหน่อยนะ ดีมากเลยล่ะ <laughs> กากเพชร ฉันจะเอามันออกได้ยังไงเนี่ย ตอนนี้เธอเป็นราชินีกากเพชรแล้ว ฉันว่าฉันจัดเต็มไปเลยแล้วกัน โอ้ไม่ โอ้ไม่ แบบนี้ไม่ใช่เลย ใช่ เธอคิดถูกแล้ว เติมอีก ใช่แล้ว โชว์ให้โลกเห็นว่าเธอเปล่งประกาย โอ้ ไม่รู้สินะ โอเค ฉันจะเชื่อเธอ yes มันมั่นไว้ ราชินีกากเพชร ว่าไง ว้าวเธอมีกากเพชรเต็มตัวไปหมดอ่ะ ดูดีนะ ฮะ อะไรติดหน้าฉันน่ะ กากเพชรอะจะเอาออกยังไงเนี่ย ฉันขอโทษ มันติดเต็มไปหมดเลย เย้ ราชากากเพชร วันนี้เยี่ยมสุดๆเลย โอ้ กากเพชร เธอนี่ตลกจริงๆ มาเร็วไปกินข้าวกัน โอ้ นั่นแสงอะไรอะ่ะ จ้าเกินไปแล้ว โอ้ย ตาฉัน เกินเหตุมากๆ อย่างน้อยเราก็สนุกนะ ถ้าสิ่งของกลายเป็นคนชีวิตคงเปลี่ยนไปมากแน่ๆ คุณอยากคุยกับสิ่งของชิ้นไหนและทำไม คอมเมนต์บอกเราหน่อยสิ อย่าลืมแชร์วิดีโอนี้กับเพื่อนๆของคุณ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอเจ๋งๆแบบนี้อีก